สวัสดีค่ะอยู่กับช่องพริกไทยดำสปอยหนังจะเป็นอย่างไรถ้าทุกวันที่เราเป็นอยู่ไม่ว่าจะเป็นการทำงานการเรียนหรือการใช้ชีวิตมันก็แสนจะน่าเบื่อแถมทำให้รู้สึกท้อแท้และไม่มีความสนใจในสิ่งที่กำลังทำซึ่งมันก็เหมือนกับหนังที่อายจะมาสปอยในวันนี้เป็นเรื่องราวของสาวคนหนึ่งที่เธอทำงานในบริษัทเป็นเวลาสามปีแต่แล้วเธอก็รู้สึกเซ็งและเบื่อกับการทำงานเป็นอย่างมากจึงลังเลว่าควรจะลาออกดีไหมเพราะเธอก็ไม่มีความสนใจในการทำงานในด้านนี้อีกแล้วแต่มาวันหนึ่งก็มีเด็กใหม่เข้ามาในบริษัทซึ่งเขาก็เป็นหนุ่มหล่อที่ทำให้การทำงานของเธอจะไม่น่าเบื่ออีกต่อไปเกริ่นมาขนาดนี้ก็อยากดูกันแล้วใช่ไหมล่ะงั้นเราอย่ารอช้าไปรับฟังสปอยกันได้เลยแต่ก่อนไปรับฟังอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะเปิดเรื่องมานางเอกของเราก็ได้นั่งดื่มและบ่นให้เพื่อนสาวฟังว่าฉันควรจะตายตรงนี้ดีไหมเพื่อนก็ถามว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับการสัมภาษณ์งานของเธอในครั้งนี้เธอก็บอกว่าฉันคิดว่าครั้งนี้ฉันทำได้ดีแล้วแท้ๆและเธอก็ย้อนนึกไปตอนที่สัมภาษณ์งานเธอก็ได้บอกว่าตอนแรกฉันมีความใฝ่ฝันที่จะเป็นนักเขียนเพียงเพราะอยากสร้างหนังสือออกมาแต่แล้วฉันก็เริ่มมาสนใจงานบรรณาธิการหนังสือเพราะงานนี้ฉันว่ามันมีค่าในกระบวนการทำหนังสือมากกว่าผู้แต่งพอเธอสัมภาษณ์เสร็จและกำลังจะเดินออกจากห้องด้วยความที่เคยชินที่ออกไปไหนก็ต้องปิดไฟเธอได้เผลอปิดไฟและทำให้ทุกคนตกใจและก็งงกับการกระทำของเธอเพื่อนก็ถามว่าเธอนี่ทิ้งความประทับใจให้กับพวกเขาจริงๆฉันได้ยินมาว่าผู้จัดการบอกว่าเขาประทับใจเธอตั้งแต่แรกพบเธอก็นึกหน้าผู้จัดการในตอนสัมภาษณ์เธอซึ่งเขาไม่ยิ้มแย้มและไม่ค่อยชอบหน้าเธอเอาซะเลยหนังก็ตัดมาที่สามปีต่อมานางเอกก็ได้ทำงานเป็นบรรณาธิการและเธอก็มักจะโดนผู้จัดการบ่นเธออยู่ตลอดว่าการทำงานและการวางแผนที่ทำหนังสือของเธอไม่สมจริงแถมยังบ่นเธอไม่หยุดปากยังไม่พอยังให้เธอทำรายงานบัญชีส่งให้กับเขาเธอก็ได้บอกว่ามันต้องใช้เวลานานเนื่องจากมีขั้นตอนการทำบัญชีที่ซับซ้อนตอนนั้นรุ่นพี่ก็ได้เข้ามาช่วยและก็บอกว่าฉันได้ช่วยยื่นคำร้องเพราะใกล้จะถึงเวลากำหนดส่งบัญชีสิ้นเดือนฉันจะคอยไปช่วยเธอดูเป็นพิเศษผู้จัดการก็ได้บ่นนางเอกว่าหยุดขอความช่วยเหลือจากคนอื่นและทำงานของตัวเองตามที่สั่งเธอจึงมานั่งและนึกว่าสามปีที่แล้วฉันมาที่นี่เพราะมีความฝันว่าอยากทำหนังสือแต่ความตั้งใจนั้นมันได้หมดไปนานแล้วหรือบางทีฉันอาจจะไม่มีมันตั้งแต่แรกด้วยซ้ำฉันได้รับมอบหมายงานทำหนังสือเป็นครั้งแรกฉันคิดว่ามันจะช่วยให้ฉันจุดประกายความตั้งใจกลับมาอีกครั้งแต่บางทีคำตอบของปัญหาทั้งหมดคือฉันอาจจะต้องลาออกจากงานนี้จริงๆจากนั้นนางเอกก็ได้มานั่งบ่นกับเพื่อนสาวโดยเธอก็ชวนเพื่อนไปดื่มเบียร์หลังเลิกงานกันแต่เพื่อนติดทำงานล่วงเวลานางเอกจึงบอกว่าถ้าที่นี่มีเบียร์วางเต็มไปหมดและให้พวกเราดื่มก็คงจะดีวันนี้ก็มีเด็กใหม่มาสมัครงานซึ่งก็มีหัวหน้าและผู้จัดการที่เป็นผู้ชายอยู่สัมภาษณ์งานให้กับเขาหัวหน้าจึงเรียกให้นางเอกเข้ามาสัมภาษณ์ด้วยเพราะว่าเธอเป็นผู้หญิงคนที่มาสัมภาษณ์จะได้ไม่เกรงและตื่นเต้นเกินไป โดยเด็กใหม่ที่มาสัมภาษณ์งานมาจากบริษัทใหญ่แถมคะแนนการทดสอบด้านภาษาก็ดีนางเอกก็ได้มานั่งรอก่อนคนแรกตอนนั้นเด็กใหม่ก็ได้เข้ามาเขาเป็นหนุ่มหล่อที่มีความสามารถและเขาก็คือพระเอกของเรานะคะเพื่อนสาวก็ได้ส่งข้อความมาถามเธอว่าเขาได้นั่งอยู่ตรงนั้นหรือเปล่าเด็กใหม่ที่มาสัมภาษณ์งานเมื่อกี้ฉันเดินผ่านเขาเขาบอกว่าหล่อสุดๆเธอช่วยถามเขาหน่อยได้ไหมว่ามีแฟนหรือยังตอนนั้นทั้งสองคนก็ได้เงยหน้าขึ้นมาและก็ได้มองตากันและกันพระเอกก็ได้บอกว่าท้องไส้ผมปั่นป่วนพอรู้สึกประหม่าและก็ตื่นเต้นรู้สึกว่าเหมือนกำลังจะตายนางเอกก็ยิ้มและยื่นหน้าเข้าไปใกล้ๆแล้วก็บอกว่านายไม่ต้องกังวลเพราะว่านายจะไม่ตายเขาได้ยินแบบนั้นแล้วมองหน้าเธอจู่ๆหัวใจเขาก็ได้เต้นแรงหัวหน้าและผู้จัดการก็ได้มาถึงและสัมภาษณ์เขานางเอกก็ได้ถามว่านายอยากทำหนังสือแบบไหนเขาก็บอกว่าผมต้องการทำหนังสือที่มีความประทับใจแรกพบคิดว่า สองสาม บรรทัดแรกของหนังสือจะเป็นตัวกำหนดความประทับใจแรกทำให้ผู้อ่านได้สนใจและอยากเปิดอ่านผมต้องการทำหนังสือที่ทิ้งความประทับใจแรกที่ยากจะลืมพอสัมภาษณ์เสร็จระหว่างที่เขากำลังจะออกจากห้องก็ได้กดปิดไฟเพราะความเคยชินเหมือนกับตอนที่นางเอกเคยทำนางเอกที่เห็นก็ยิ้มแล้วก็ทำให้นึกถึงตัวเองผู้จัดการก็บอกว่าเขาเหมือนเธอเมื่อก่อนและก็อย่าลืมส่งรายงานหนังสือที่ปรับปรุงใหม่ให้ฉันด้วยนางเอกก็ได้มาที่ซูเปอร์ด้วยความเบื่อเธอก็ได้ตั้งใจจะดื่มเบียร์โดยเธอก็หยิบเบียร์ไปจ่ายตังค์จู่ๆผู้จัดการก็ได้โทรหาเพื่อให้เธอรีบเอารายงานมาให้กับเขาตอนนั้นพระเอกก็ได้มาที่ร้านเหมือนกันและเขาก็ซื้อเบียร์มาดื่มคนเดียวเขาก็ได้ยืนรอต่อเธอเพื่อจ่ายตังค์แต่ด้วยความรีบของเธอก็ได้เผลอหยิบเบียร์ของเขาไปด้วยเขาที่เห็นแบบนั้นก็ต้องจ่ายเงินให้เธอแทนและเขาก็ออกมานั่งคนเดียวและดื่มเบียร์นางเอกก็ได้กลับมาที่ทำงานและก็บ่นให้เพื่อนฟังว่าตอนนี้ฉันกำลังทำอะไรกันแน่งานที่น่าเบื่อและไม่มีอะไรน่าสนใจหรืออาจจะไม่ใช่แค่ฉันที่คิดแบบนั้นแต่ทุกคนก็ใช้ชีวิตเหมือนเดิมกับงานที่แสนจะน่าเบื่อจากนั้นเธอก็ได้รับข้อความจากนักเขียนลีว่าเขามีแผนอยากทำหนังสือโดยให้เธอมาช่วยดูแลโดยเขาก็ได้ขอนัดเจอเธอวันนี้แถมเขายังเป็นนักเขียนที่หล่อเหลาและมีชื่อเสียงเธอก็ได้ตอบตกลงและรีบออกไปหาเขาข้างนอกจู่ๆเขาก็ส่งข้อความบอกว่าเขาจะมาช้าระหว่างที่เธอไม่มีอะไรทำเธอก็ได้มาดูหมอดูเพื่อคั่นเวลาเธอก็บอกว่าฉันรู้สึกท้อแท้แล้วก็หมดหวังไม่อยากจะทำอะไรเลยในช่วงนี้และฉันจะมีโชคด้านการเงินหรือไม่แม่หมอก็บอกว่าดวงของเธอมันช่างน่าเบื่อมากๆแถมเธอยังไม่มีโชคด้านการเงินแต่ว่าเธอจะมีโชคด้านการงานและเรื่องความรักเธอจะได้พบกับใครบางคนที่เธอคาดหวังน้อยที่สุดและคนนั้นจะทำให้เธอรู้สึกดีและมีความสุขพอดูดวงเสร็จแล้วนางเอกก็ได้มานั่งรอนักเขียนลีพอเขามาถึงที่ร้านได้เจอกับเธอเธอก็หลงไหลในความหล่อและความสุภาพของเขาเขาก็ได้ขอโทษที่มาสายและทั้งสองคนก็พูดคุยถึงเรื่องแผนหนังสือใหม่เธอก็ได้นึกถึงคำที่แม่หมอบอกว่าเธอจะมีโชคเรื่องความรักและคนนั้นอาจจะเป็นคนใกล้ตัวที่เธอไม่เคยนึกถึงเขามาก่อนเขาก็ได้บอกว่าแผนงานของเธอไม่เหมาะกับงานเขียนของเขาเพราะว่ามันชนกับตารางงานของเขาด้วยและเขาก็พูดว่าถ้าเธอไม่ว่าอะไร อยากดื่มเบียร์กับฉันไหมเพราะฉันรู้สึกแย่ที่ให้เธอมารอแถมเราก็ยังไม่ได้ร่วมงานกันด้วยร้านนี้มีชื่อเสียงเรื่องหนังสือและเบียร์ที่นี่มีหนังสือให้อ่านแถมยังทานเบียร์ไปด้วยได้จู่ๆคนที่ทำงานก็ส่งข้อความเรียกเธอให้กลับมาประชุมพอเธอกลับมาที่ทำงานหัวหน้าก็ได้พาพระเอกและแนะนำกับทุกคนว่ารับเขาเข้ามาทำงานแล้วพระเอกจะเริ่มทำงานพรุ่งนี้เป็นวันแรกนางเอกก็พาเขามาดูโต๊ะทำงานโดยเขาก็ได้นั่งข้างๆกับเธอด้วยเธอก็ได้บอกว่าวันสัมภาษณ์งานนายดูตื่นเต้นแต่ฉันก็ดีใจที่นายได้มาทำงานที่นี่นะเขาก็พูดสวนว่าทั้งหมดนั่นต้องขอบคุณเธอเพราะเธอบอกว่าไม่ต้องกังวลยังไงเขาก็ไม่ตายนั่นก็คือเหตุผลที่ทำให้ฉันซื้อเบียร์ให้เธอกระป๋องนึงเธอจำได้ไหมฉันเชื่อว่าเธอติดหนี้ฉันแล้วนางเอกก็จำได้ขึ้นมาและเธอก็คิดในใจว่าตอนนี้ใครจะมาเปลี่ยนชีวิตเธอในออฟฟิศที่แสนจะน่าเบื่อสามปีให้ดีขึ้นกันนะจะใช่เขาหรือเปล่าพอเธอกลับมาที่บ้านก็ได้ทำงานจนดึกดื่นพอตอนเช้าเธอก็ได้ตื่นสายจึงรีบแต่งตัวแล้วไปทำงานเพื่อนสาวก็ได้ส่งข้อความบอกว่าผู้จัดการมองหาเธออยู่ฉันบอกว่าเธอไปเข้าห้องน้ำเธอรีบมาที่ทำงานให้ไวๆเลยนะพอเธอมาถึงที่ทำงานก็เอากระเป๋าซ่อนเอาไว้แล้วก็เดินย่องไปที่โต๊ะพระเอกที่เห็นเธอก็รีบทักทายและสวัสดีทำให้ผู้จัดการรู้ทันทีว่าเธอเพิ่งมาและก็มาสายวันนี้คือวันที่โชคร้ายของเธอจริงๆผู้จัดการจึงเรียกเธอมาคุยและก็พูดว่าฉันไม่ขออะไรมากขอแค่เธอมาเร็วกว่ากำหนดการเข้างานมันทำไม่ได้เลยหรือไงเธอควรจะเป็นคนที่ตรงเวลาสินางเอกก็ย้อนนึกไปถึงคำสอนของรุ่นพี่ที่บอกว่าถ้าโดนว่าเรื่องมาสายไม่ต้องไปเถียงหรือแก้ตัวอะไรสิ่งที่ควรทำก็คือก้มเยอะๆแล้วก็บอกว่าฉันขอโทษต้องแสดงให้เห็นว่าเธอรู้สึกผิดจริงๆนางเอกจึงก้มตัวลงแล้วบอกว่าฉันขอโทษสำหรับความผิดพลาดของฉันผู้จัดการก็ไม่ได้ว่าอะไรแล้วก็ยื่นมือให้กับเธอนางเอกก็คิดว่าเขาจะขอไฮไฟเธอจึงตีไปที่มือของเขาแต่ที่ไหนได้เขาขอต้นฉบับงานที่เธอแก้เมื่อคืนนางเอกของเราก็คือปล่อยโป๊ะไปเลยทีเดียวเธอก็ได้หันไปมองพระเอกที่ดูเหมือนว่าจะเข้ากับทุกคนได้ดีไม่ว่าจะเป็นหัวหน้าหรือว่าผู้จัดการแถมเธอก็ยังน้อยที่เขาทักเธอเมื่อเช้าทำให้เธอโดนจับได้ว่ามาสายเขาก็ได้เดินมาหาเธอเพื่อถามว่ามีอะไรให้ฉันช่วยไหมนางเอกก็คิดว่าเขาจะเอาหน้าทำเป็นเอางานเอาการต่อหน้าทุกคนเพื่อให้หัวหน้าและผู้จัดการประทับใจเธอก็พูดสวนว่านายไปทำงานหน้าที่ของนายดีกว่าถ้าฉันมีอะไรให้ช่วยฉันจะบอกนายเพื่อนสาวที่ได้ยินก็รีบส่งข้อความถามว่าเธอเป็นอะไรนี่เป็นรุ่นพี่ที่กำลังกลั่นแกล้งเด็กใหม่หรือเปล่าเธอไม่เคยดุหรือพูดจาแบบนั้นกับใครแต่ที่เธอพูดกับพระเอกเพราะเธอคิดว่าเขาเอาหน้าเพื่อให้หัวหน้าและผู้จัดการประทับใจสินะฉันคิดว่าเขาไม่ใช่คนแบบนั้นรีบหันไปดูแลเขาเร็วเพราะว่าเขากำลังร้องไห้นางเอกก็รีบหันไปดูแต่ที่ไหนได้เพื่อนสาวเธอพิมพ์แกล้งนี่เองนางเอกก็รู้สึกผิดที่พูดจาไม่ดีใส่เขาไป เธอจึงบอกว่าฉันจะขอโทษสำหรับสิ่งที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้ที่ฉันดูเหมือนจะโกรธนายพอเธอหันไปหาเขาแต่ว่าเขาก็ไม่ได้อยู่ที่โต๊ะเธอก็โวยวายว่าเขากลับไปแล้วหรออย่างน้อยก็ควรจะบอกกันบ้างสิเขาก็ได้เดินเข้ามาพร้อมกับเบียร์เพื่อจะมานั่งดื่มกับเธอทั้งสองคนก็ได้นั่งคุยกันเขาก็ได้ขอโทษสำหรับเรื่องวันนี้เธอก็บอกว่านายไม่ต้องขอโทษทุกคนเพราะว่าคิดว่าเป็นเด็กใหม่หรือว่าคนพวกนั้นเป็นหัวหน้าหรือทำงานมาก่อนนายเขาก็พูดสวนว่าฉันไม่ได้ขอโทษเธอเพราะว่าเธอเป็นหัวหน้าแต่ฉันต้องการที่จะดูดีต่อหน้าเธอและก็อยากให้เธอสังเกตฉันเหมือนกันเหมือนพระเอกกำลังสารภาพรักเลยนะดูก็รู้ว่าเขาน่าจะตกหลุมรักนางเอกตั้งแต่วันแรกที่เจอกันแล้วเขาก็ถามเธออีกว่าสุดสัปดาห์นี้เธอว่างหรือเปล่าฉันอยากจะนัดเจอกับเธอแต่เธอก็ถามว่าทำไมฉันต้องไปเจอนายด้วยนั่นมันวันหยุดเลยนะภาพก็ตัดมาที่อีกวันนางเอกก็มีงานเยอะอยู่แล้วแต่หัวหน้าก็ยังเร่งให้เธอส่งแผนงานให้กับเขาภายในวันพรุ่งนี้เธอจึงอยู่ทำงานจนดึกดื่นเหมือนเดิมแล้วก็มานั่งปรึกษากับเพื่อนแล้วก็พระเอกโดยเธอต้องหานักเขียนที่เคยเป็นพนักงานออฟฟิศและชอบดื่มเบียร์เพื่อให้มาเขียนหนังสือเล่มใหม่ซึ่งนักเขียนที่เธอรู้จักก็ไม่มีใครตรงคอนเซปต์เธอก็อยากให้นักเขียนลีมาทำแต่ว่าเขาไม่มีเวลาที่จะมาเขียนให้เธอได้พระเอกที่เห็นใบประวัติของนักเขียนลีและเห็นว่าเขาเป็นผู้ชายที่หล่อเหลาเขาจึงพูดขึ้นมาว่านักเขียนลีไม่เหมาะกับหนังสือเล่มนี้ซึ่งความจริงเขาหึงและหวงที่เธอต้องร่วมทำงานกับหนุ่มหล่อตั้งหากเพื่อนสาวก็แนะนำว่าให้หาพนักงานออฟฟิศธรรมดาเขียนเรื่องราวและการดื่มเบียร์เพื่อทำออกมาเป็นหนังสือดีกว่าไหมมันอาจจะทำให้คนทั่วไปสนใจมาบอกเล่าเรื่องราวที่แท้จริงของคนธรรมดาและมาชวนกันหาเบียร์ของตัวเองกันพอตอนเช้านางเอกก็ได้เผลอหลับที่โต๊ะทำงานเพราะว่าเมื่อคืนเธอทำงานจนดึกดื่นพระเอกก็พยายามปลุกแล้วแต่ผู้จัดการก็มาเห็นซะก่อนเขาก็ได้ปลุกเธอและถามว่าเธอจะทำแผนตามที่เขียนได้หรือเปล่าเธอก็บอกว่าฉันจะลงโฆษณาในแอปที่นักเขียนมือสมัครใช้กันและต้องการสิบคนเพื่อเขียนบอกเล่าเรื่องราวผู้จัดการจึงให้พระเอกเข้ามาช่วยทำงานกับเธอด้วยพอหัวหน้าเห็นวัตถุประสงค์ของหนังสือที่เธอคิดมันช่างจะดูน่าสนใจเขาก็ยินยอมให้เธอเรียบเรียงและทำหนังสือออกมาได้การเขียนตีพิมพ์หนังสือเล่มแรกของเธอก็ได้เริ่มขึ้นเธอกับพระเอกก็ช่วยกันทำงานกันอย่างหนักจนตอนนี้ทั้งสองคนก็ได้สนิทกันมากขึ้นแถมเธอยังนัดเจอกับพนักงานออฟฟิศที่บอกเล่าเรื่องราวความสนใจการดื่มเบียร์หลายคนและทุกคนก็ทำสัญญากันว่าต้องมาเป็นนักเขียนเขียนเรื่องราวและทำหนังสือออกมาจู่ๆปัญหาก็ได้เริ่มขึ้นมีคนไม่พอใจกับการเขียนลงในบทความหาว่าบิดเบือนจากคำพูดที่เขาได้สัมภาษณ์ไปเขาจึงต้องการจะยกเลิกเขียนบอกเล่าเรื่องราวในหนังสือเธอก็ถามว่าทำแบบนั้นคิดว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับหนังสือของเราถ้าคุณจะเลิกทำตอนนี้ผู้จัดการจะให้เธอไปหาคนมาเพิ่มหนึ่งคนเพื่อเขียนแทนนางเอกจึงพยายามโทรหาทุกคนก็แล้วตามหาหลายคนก็ไม่มีใครมาเขียนให้ได้เลยพระเอกจึงแนะนำทำไมเธอไม่ทำเองเลยล่ะฉันคิดว่าเธอจะทำมันออกมาได้ดีเราไม่ได้มองหานักเขียนมืออาชีพแต่เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับคนที่ชอบดื่มเบียร์และเขียนลวกๆธรรมดาออกมาเธอควรจะเขียนเหมือนเป็นการแนะนำให้เพื่อนอ่านมากกว่าไม่ต้องไปกังวลมากนางเอกที่ได้ยินแบบนั้นก็มีกำลังใจและเขียนทั้งหมดวันต่อมานางเอกก็ได้มาทำงานและงานของเธอก็ได้เยอะ มากๆ เรียกได้ว่ายุ่งเลยทีเดียว ซึ่งตอนนั้นไม่ว่าจะเป็นผู้จัดการเพื่อนสาวหรือว่ารุ่นพี่ หรือแม้แต่กระทั่งพระเอก ทุกคนก็ต่างมารอเอางานจากเธอกันทั้งนั้น โดยที่เธอก็แทบจะทำไม่ทัน จากนั้นเธอก็ได้สะดุ้งตื่น ที่แท้ก็เป็นความฝัน วันนี้ก็เป็นวันหยุดของเธอ เธอก็ได้ตั้งใจจะพักผ่อนและทำความสะอาดห้อง จู่ๆผู้จัดการก็ได้โทรหาและบอกว่าให้ส่งงานให้เขาภายในวันนี้ เธอจึงรีบแต่งตัวแล้วไปที่ออฟฟิศ แต่แล้วเธอก็ได้มาเจอกับพระเอกที่มาทำงานเหมือนกัน เพราะว่าผู้จัดการก็โทรมาเร่งให้เขาส่งงาน เขาจึงขอให้เธอช่วยตรวจสอบให้เขาหน่อย เธอก็ได้ยื่นหน้าเข้าไปใกล้ๆ เขาที่เห็นแบบนั้นก็ไม่สามารถละสายตาจากเธอได้เลย และตอนนี้ใจของเขาก็ได้เต้นแรงมาก ทั้งสองคนก็นั่งทำงานและพูดคุยกันอย่างสนุกสนาน พอทำงานเสร็จเขาก็พูดว่าเธอติดหนี้ฉันเรื่องเบียร์ งั้นวันนี้เธอจะเลี้ยงฉันคืนได้ไหม และทั้งสองคนก็ได้มานั่งดื่มด้วยกัน เขาก็บอกว่าเธอดูแตกต่างจากตอนที่อยู่ออฟฟิศ วันนี้เธอแต่งตัวดูดีมาก เธอก็บอกให้เขาฟังว่าฉันไม่อยากจะทำหนังสืออีกเล่มเลย แค่ครั้งนี้เป็นเล่มแรกฉันก็แทบแย่ แต่ถึงอย่างนั้นจะบอกว่าสนุกก็สนุก เพราะมันเป็นเล่มแรกที่มีชื่อฉันอยู่ด้านหลังหนังสือ แถมฉันก็มีส่วนร่วมในการเขียนจริงๆ เขาก็ถามว่าเธอจะทำอะไรเป็นอย่างแรกเมื่อหนังสือเล่มนี้ออกมา เธอก็บอกว่าฉันทำงานที่นี่มาสามปี และฉันก็รู้สึกกำลังสูญเสียความเป็นตัวเองไป ฉันไม่ค่อยมีเวลาไปเจอเพื่อนๆ และก็เริ่มหมดความสนใจในสิ่งที่อยากทำ มันก็เหมือนกับฟองเบียร์ที่เริ่มหายไปตามกาลเวลา เขาก็ถามว่าเธอไม่ได้คิดจะลาออกจากงานใช่ไหม ฉันคิดว่าเธอจะเป็นนักเขียนที่ดีแล้วก็ไม่อยากให้ออก เธอก็พูดสวนว่าฉันรู้ว่านายมีความรู้สึกที่ดีต่อฉัน แต่ความรู้สึกของนายมันก็เหมือนกับฟองเบียร์ มันจะจางหายไปตามกาลเวลา เขาก็ถามว่าทำไมถึงไม่รีบคว้าเอาไว้ ก่อนที่ฟองมันจะหายไป จากนั้นทั้งสองคนก็ค่อยๆเข้ามาจูบกัน เอาแล้วไงจูบกันแบบนี้ แสดงว่าทั้งเธอและเขาก็มีความรู้สึกที่ชอบเหมือนกัน ภาพก็ตัดมาที่หนังสือของเธอได้ตีพิมพ์ แถมผลตอบรับก็ดีมากๆ มันเป็นความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่สำหรับเธอ เธอก็รู้สึกชื่นใจและภูมิใจกับผลงานจริงๆ โดยที่ขาดไม่ได้ก็คือทุกคนที่ช่วยเธอทำหนังสือเล่มนี้ เธอได้ความช่วยเหลือจากหัวหน้าและผู้จัดการรวมไปถึงรุ่นพี่ และก็เพื่อนสาวของเธอ แถมมีคนที่ขาดไม่ได้ก็คือพระเอก และตอนนี้ผู้จัดการก็ได้ตัดสินใจลาออกจากบริษัท เธอก็ได้ขอบคุณเขาสำหรับทุกสิ่งทุกอย่าง และเธอก็ได้ยื่นของขวัญให้กับเขา เธอก็ได้คิดในใจว่าฉันรู้ว่าเขาต้องการสิ่งที่ดีที่สุดให้กับฉัน ดังนั้นการลาออกของเขาทำให้ฉันเศร้านิดหน่อย และเขาก็เป็น ซี อี โอ ของบริษัทสิ่งพิมพ์ แถมเขาก็ได้ชวนเธอว่าถ้าเกิดอยากย้ายที่ทำงาน ไปทำงานด้านอื่นก็มาทำที่บริษัทของเขา เขาพร้อมที่จะรับเธอเสมอ จากนั้นนางเอกก็ได้ตัดสินใจมาเขียนใบลาออก เธอก็หวังว่าการตัดสินใจในครั้งนี้จะเป็นเรื่องที่ถูกต้อง พระเอกก็ถามว่าเธอกังวลหรอ ฉันคิดว่าเธอคิดดีแล้วสำหรับการตัดสินใจในครั้งนี้ เธอก็บอกว่าฉันคิดดีก็แล้วแต่ว่าฉันก็กลัว กลัวว่าจะเสียใจในภายหลัง เธอไม่ได้หนีงานด้วยการลาออกสักหน่อย เธอออกมาเพื่อตามหาความฝัน แล้วเธอก็เอาใบลาออกมาให้กับหัวหน้า เขาก็เข้าใจเธอและถามว่าพอจะมีอะไรที่ฉันทำให้เธอก่อนที่เธอจะออกสิ้นเดือนนี้ไหม เธอก็ได้ขอให้ออฟฟิศของเรามีเบียร์ไว้เต็มตู้เย็น เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่เธอชอบ และต้องการเวลาที่เครียดจากงาน วันเวลาก็ได้ผ่านไป นางเอกก็ได้มาเปิดร้านหนังสือ แถมที่ร้านก็ยังนั่งดื่มเบียร์ได้ เธอก็รู้สึกเพลิดเพลินกับงานนี้ของเธอ เพราะเธอได้ทั้งอ่านและดื่มเบียร์ไปพร้อมกัน พระเอกที่เลิกงานไวก็รีบมาหาเธอที่ร้าน ซึ่งทั้งสองคนก็ได้ตกลงคบกันเป็นแฟน และก็มีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกัน จากนั้นหนังก็ได้จบแบบมีความสุข ขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชมนะคะ ไอก็หวังว่าเรื่องนี้ที่ทุกคนได้ดูจะมีความสุขไปกับมัน แล้วหนังเรื่องต่อไปไอจะมาสปอยเรื่องอะไร ก็มารอลุ้นกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะ ไปแล้วบ๊ายบาย